ไอ้เหี้ยไปเริ่มแล้วแหละนะครับเอาละฮะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะมาอยู่ผมนายโอ AFK Castinggame ก็ผม part นี้ ผมอยู่ในเกม Minecraft ผมกับโปรเจกต์ The Noob SKYWAR ใน part ที่ 295 นะครับโอเคแล้วก็ มากันเลยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไป หาของแป๊บนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของไกด์คราฟผมในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ เช่นเคย เซิร์ฟนี้ก็ดีในระดับหนึ่งครับผมคลิปหน้าก็ น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศนะก็ไปเล่น <laughs> เราจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ คอนโมนะครับคลิปหน้าโอเคแล้วก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างสลับปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับโอเค ก็โอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโอ้ย What the fuck กูจะเอาลงดีไหมเนี่ย เอาละฮะ <laughs> แล้วก็ โอเคผมก็ตายนะครับอยู่วิทน โอเคผมบ๊ายบาย you know ชอบกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย you know.